กินน้ำแหน่ ไหน ดีโดอยู่ใส่ไม่กินน้ำแหน่ ไหน ไม่กินน้ำแหน่แท่งหนึ่ง นางฟ้า นางฟ้าให้พ่อกินด้วยหน่อย แท่งหนึ่ง
อืม
อะไรคือเหือ
บ่
ให้พ่อกินด้วยหน่อย
ไม่ช่วยพ่อแม่ทำงาน
ไปช่วยพ่อแม่ทำงาน พ่ออยากกินดีโด
อืม
นางฟ้าแบ่งให้พ่อกินด้วยหน่อยแท่งหนึ่ง
อืม
เอา คือหือ อะไรคือหือ ให้กินน้ำแหน่ เอากินน้ำแหน่ กินนมเปรี้ยวก็ได้ ให้ดูดน้ำแหน่คำหนึ่ง แซ่บบ่ แซ่บบ่นางฟ้า น้องมาดา อร่อยไหม ต้องอร่อยแน่ๆเลย เอามาซิมแหน่ เอาเหมือนแล้ว ไม่ได้กินซ้ำ กินดีโด้ก็ได้ กินดีโด้ หมดแล้ว เอา เหลือแต่กล่องเปล่า กินดีโด้ก็ได้ ดีโด้ดีโด้แท่งหนึ่งแท่งหนึ่งนางฟ้า
โอเค จะไปแม่ทำงานแล้วได้ไหม
ใช่ ช่วยพ่อแม่ทำงานแล้ว เอามาแท่งหนึ่ง <laughs> โอ้ยบ่เอาสีเขียว เอาสีใหม่
เอาสีอย่าง
เอาสี
เออ
สีอะไร สี สีขาว
ไม่มี
มีสีอะไรบ้าง
มีสีแดงกับสีเขียว
เอาสี เอาสีแดง
โอ๊ย
เอาเฮียซ้ำ
เราทำเก็บเก็บ
โอ้ยบ่กินมันเฮียแล้ว
คิดเถอะ
บ่เอา
เอา
เอาอันใหม่
ดีได้
เอาสีใหม่ เอาสีที่มันบ่ทันได้เฮีย
ดิ
เอางั้นแท้เขา เขาที่เป็นตัว
อันนี้เด้
โค้งว่า
โอ้ย
นี่ว่าดันเลยเฮีย
มันเฮียแล้ว สีนี้มันเฮียแล้ว
ยังบ่เฮีย
มันเฮียแล้ว
ไม่เอาบ่เฮีย แกให้เอียนะ
เปลี่ยนสีใหม่ เปลี่ยนเอาสีใหม่ก่อน
แก
แกะ อืม เอา เอาไป
อันละสิบห้าบาทแต่แต่มัน
สองแท่งเลย
ขาวอันนี้เบอร์ยี่สิบ
แบ่งปันนะ
แต่ซุ้มสีแดง
บ่กินพ่อบ่กิน มันตกพื้นแล้ว มาได้กินโลด
ๆแต่ไฟคนละแบบกัน
รสเย็น
อร่อย
อร่อย
บอกแฟนคลับกดติดตามให้หน่อยเร็ว
จะติดตามให้น้องลาก่อนด้วยนะคะ
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย